ครับ สวัสดีพี่น้องแฟนนานาสาระ channel ทุกท่านนะครับ ครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดบั้งลันบั้งเอี่ยนในคลิปก่อนๆ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาใส่นะครับ ครับ บั้งลันเฮาก็ มื้อนี้ก็สิมาใส่อยู่สามบั้งนะครับ ก็สิมีบั้งง่าไม้อยู่สองบั้งนะครับ แล้วก็ง่าลิ้นพลาสติกบั้งหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับเหยื่อก็ง่ายๆ นะครับ เหยื่อไข่นะครับ ไข่หน่วยหนึ่งนะครับ ที่ทุบมาเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็สิใส่สามบั้งนี่ก็สิใส่หนองเดียวกันนะครับ ก็สิใส่ด้านนี้ ก็มาด้านนี้นะครับ ครับ แต่ตอนนี้เฮาก็สิเอาเหยื่อใส่นะครับ เอาไข่ใส่นะครับ ตอนนี้เฮาก็เทไข่ใส่บั้งนะครับ สำหรับไข่เฮาก็สิใส่ประมาณนี้นะครับ เฮาก็แทกลงจักหน่อยนะครับ ครับ สำหรับใส่ไข่นี่ก็สิให้เป็นกลิ่นคาวจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็สิใส่ไข่อย่างเดียวนะครับ ก็สิเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับเหยื่อใส่บั้งเอี่ยนบั้งลันเฮา ก็สิเป็นไข่นะครับ ตัวนี้เป็นง่าลิ้นนะครับ มันก็สิหยิบไข่ใส่นะครับ ครับ ตอนนี้เฮาก็ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิได้ไปใส่นะครับ บั้งลิ้นบ่มีไม้ยึดไม้เสียบนะครับ นี่เป็นริมหนองนะครับ ก็เป็นป่าผักบุ้งนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็สิใส่ในป่าผักบุ้งนะครับ แล้วก็สิเอาลายนี่นะครับ สอดลงไปเลยนะครับ สำหรับบั้งลิ้นนะครับ ต่อไปก็จะไปใส่ฝั่งทางพุ้นนะครับ สำหรับง่าไม้สองบั้งนะครับ ครับ สำหรับบั้งสุดท้ายเฮาก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ครับ มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิได้มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับบั้งเอี่ยนครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ ครับ มื้อนี้ก็มายามบั้งลันนะครับ ที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนะครับ <coughs> เบิ่งว่าเหยื่อไข่มันสิเป็นจั่งใดนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ บ่ถืก บั้งนี้บ่ถืก ตัวนี้บั้งลิ้น <coughs> พลาสติก ตัวนี้ถืกอยู่ แต่ว่าสิตัวน้อยคือตัวใหญ่ ตัวนี้เป็นบั้งลิ้นพลาสติกนะครับ ยามมาสองบั้งเลยนะ ถืกบั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบั้งที่สามนะครับ บั้งสุดท้าย <coughs> เป็นจั่งใด ตัวนี้มันง่าไม้นะครับ ง่าไม้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่ามันสิได้จักตัว
ได้กดอยู่บ่นี่
เห็นแล้ว เอามาเห็นแล้ว
โอเคค่ะ เป็นง่าแบบว่าอ่อนเนี่ย
นะครับ ได้ตัวหนึ่ง ยังอีกนะครับ เอ้า ได้ฮอดกบบัดนี้ มันคือเข้าไปได้วะ โอ้ ใส่น้ำตื้นบ่
เบิ่งได้
ตัวนี้จักโตน หมด สามบั้งได้สองโตนะครับ
กดสีแดงเลยบ่
บ่กด ถ่ายลงไป
กบกับเข้า
กดใส่
เอาลงไป
โอ้ ใส่มานี่ก็หลายเทื่อเลย บ่เคยเห็นกบเข้าจักเทื่อ
เฮ็ดจั่งใดบัด
บ่น่าเชื่อมันสิเข้าไปได้
ลงไปอีก
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับเบิ่งแล้วก็ติดตามนะครับ ครับ ก็พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ